ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะฮะก็ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับรายการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับวันนี้ก็ขอแสดงความดีใจก่อนเนาะสำหรับท่านผู้ป่วย ที่นำไปทำนะครับแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็หายหลายท่านเลยเนาะขอบคุณมากๆนะครับที่เชื่อใจกันนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็ลงคอมเมนต์นะครับลงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับลงคอมเมนต์ว่าทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเนี่ยนะแต่ละคนก็บางคนก็เขียนยาวหน่อยเนาะก็เป็น story ให้อ่านกันนะครับ หลายๆคนก็เข้าไปอ่านเนาะก็เกิดกำลังใจนะฮะคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำเลยเพราะว่าไม่แน่ใจนะเพราะ ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยพออ่านคอมเมนต์มากๆเข้ามีกำลังใจนะว่า น่าจะลองทำดูเว้ยคนทำหายตั้งเยอะตั้งแยะเราก็อยากจะลองดูสักตั้งหนึ่งนะครับก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนาะก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะโชคดียิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่1อีกนะครับเพราะว่าถ้าคุณถูกหวยรางวัลที่1 30 ล้านเนี่ยคุณก็ไม่มีวิธีรักษาไม่รู้นะครับแต่ถ้าคุณมาดูคลิปผมแล้วเนี่ยถือว่าคุณโชคดีนะเจอวิธีรักษานะครับคราวนี้ คนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยนะครับจะทรมานมากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าจะใช้ชีวิตปกติไม่ได้อย่างเต็ม 100% แล้วนะครับก็คือจะมีอาการปวด ร้าวทรมานนะครับแบบบอกใครไม่ได้เลยนะฮะพูดให้ใครฟังเขาก็ไม่เข้าใจนะว่าเรานั้นเจ็บปวดและทรมานแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานนะฮะกับเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเพราะว่าเวลาจะทำงานเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับจะทำนู่นจะเดินไปนี่จะไปเอาของให้เพื่อนให้นายหรือว่าให้ลูกน้องเห็นอะไรเงี้ยว่าเรากำลังทำงานอยู่ทำไม่ได้แล้วนะครับกลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนสำออยกลายเป็นคนแบบว่าอ้อซ้ออะไรนิดหน่อยก็เจ็บเงี้ยแต่เขาไม่เข้าใจเรานะครับเรานั้นทรมานอย่างแสนสาหัสจริงๆนะเราจะรู้อยู่ที่ตัวเรานะครับ แม้กระทั่งคนที่เรารักก็ตามนะคนที่รักเราก็ตามเขาก็ยังไม่เข้าใจเราเพราะเขาไม่ได้เป็นอย่างเรานะฮะความเจ็บปวดทรมานนี้อยู่ที่ตัวเราเท่านั้นนะครับที่จะสัมผัสมันได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนาะเป็นได้ ก็หายได้ครับท่านผู้ชมนะฮะอยู่ที่ว่า เราเจอวิธีรักษาหรือยังนะครับหลายๆโรคยังไม่เจอวิธีรักษามันก็ไม่หายนะครับแต่สำหรับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นมีแล้วนะครับก็ดูในคลิปนี้นะฮะคราวนี้อาการปวดร้าวที่ผมพูดเนี่ยมันรุนแรงขนาดที่ว่าร้องไห้นะร้องไห้เลยนะครับเพราะว่ามันทนปวดไม่ไหวมันปวดทุกๆถ้าเป็นในระดับที่หนักเหมือนผมเนี่ยนะมันก็จะปวดทุกๆวินาทีครับทุกๆลมหายใจเข้าออกมันจะปวดตลอดตอนที่ไม่ปวดคือตอนไหนก็ตอนหลับครับนอนหลับไปแล้วไม่รู้สึกแต่ก็มีวายนะฮะบางทีสะดุ้งตื่นเพราะความเจ็บปวดทำให้ตื่นนะครับโอ้โหอันนี้เหมือนแบบเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะผมเป็นอยู่ประมาณหลายเดือนมากแต่ผมนอนติดเตียงอยู่ประมาณ3 เดือนนะฮะเดินไม่ได้เลยนอนอย่างเดียวนะลุกขึ้นมานั่งก็ไม่ได้ครับเจ็บทรมานร้องไห้นะครับ พอเรามีอาการปวดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะมีอาการชาผสมนะครับชาที่ปลายเท้าชาที่ฝ่าเท้าชาที่ขานะครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่าชาเพราะอะไรนะครับแต่มันชามากนะครับคราวนี้พอเป็นในระดับแรกๆมันก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ปวดหลังนิดๆนะฮะบางคนก็ไม่ปวดหลังเลยไปปวดที่ก้นกกปวดที่แก้มก้นนะฮะแล้วก็ล้าวลงขาเนี่ยครับนี่คืออาการแรกๆนะครับจะรู้สึกว่าเหมือนมี ลูกกลมๆอยู่ในแก้มก้นนะฮะเอามือกดๆดูให้เป็นลูกอะไรวะเนี่ยไม่ใช่เนื้อร้ายนะครับมันเป็นกล้ามเนื้อที่หดตัวเข้าไปเพราะมันเจ็บปวดมากครับมันก็เลยเป็นก้อนๆนะไม่ต้องไปตกใจนะครับคราวนี้พอเป็นหนักเข้าก็จะเดินไม่ได้แล้วเดินไปไกลไม่ได้ครับเดินไปประมาณสัก4 ก้าวเดินประมาณ 4-5 ก้าวเนี่ยก็นั่งแล้วครับท่านผู้ชมไม่ไหวนะต้องนั่งแล้วเพราะว่าปวดและทรมานมากนะครับ นานเข้านานเข้าเดินไม่ได้เลยนั่งอย่างเดียวเลยคราวนี้ นะเพราะว่ามันเจ็บและปวดนะฮะจะเดินไปไหนจะไปเที่ยวกับครอบครัวจะเดินตามตลาดนัดเดินห้างสรรพสินค้าไปไม่ได้นะครับเป็นอุปสรรคนะฮะ ต่อมามันจะหนักขึ้นครับนั่งไม่ได้ครับท่านผู้ชมนั่งก็ปวดอุ้ยทำไมนั่งยังปวดอยู่อีกเอาแล้วครับงานเข้าแล้วคราวนี้นะฮะเพราะว่า ทำงานไม่ได้ 100% แล้วต้องนอนครับนอนจะรู้สึกดีที่สุดแต่ก็ไม่ใช่ว่าการนอนจะหายนะมันแค่รู้สึกดีที่สุดนะครับว่ามันเบาที่สุดก็เลยติดเตียงไปเลยครับติดเตียงแบบงงๆนะฮะ 3-4 เดือนไปเลยนะครับ ส่วนอาการชาที่ผมบอกเนี่ย มันชาเพราะว่าเลือดไม่ไปเลี้ยงขาครับท่านผู้ชมชาเพราะว่าเลือดไม่ไปเลี้ยงขานะครับพอปล่อยไว้นานๆเข้าขาก็จะเล็กลงครับลีบลงไปข้างเลยนะจะสังเกตว่าขาเราเล็กลงไปข้างนึงเพราะว่าเลือดไม่ไปเลี้ยงนะครับคืออย่างนี้ครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยมันกระดูกเราเนี่ยมันจะมีหลายข้อนะข้างหลังนะแต่ละข้อเนี่ยมันก็จะมีหมอนครับรองกระดูกไว้นะครับเป็นวุ้นนะมันเป็นวุ้นเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกนะฮะเพื่อที่จะให้กระดูกไม่ชนกันนะฮะเพื่อให้ที่กระดูกนั้นโค้งงอนะฮะโค้งงอได้นะฮะ คราวนี้ไอ้หมอนรองกระดูกเนี่ยมันสำคัญมากๆมันสำคัญโคตรๆเพราะฉะนั้นเราอย่าทำลายมันอย่าเอามันออกไปเพราะมันสร้างใหม่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรักษามันไว้นะครับ คราวนี้มันเกิดขึ้นได้ไงก็เพราะว่าหมอนรองกระดูกตัวนี้แหละตัวปัญหาครับมันจะไหลออกไปครับวืด บางคนก็ไหลมากบางคนก็ไหลน้อยถ้าไหลน้อยก็อาจจะไหลมานิดเดียวครับปิ่นหนึ่งเวลาไปทำเอ็กซเรย์หรือ MRI เราจะเห็นว่าหมอนรองกระดูกมันไหลไปนิดเดียวครับยืดออกมาประมาณมิล2มิลเนี่ยประมาณนิดเดียวถ้ามันยืดออกมาแค่นี้มันก็จะไปพิงเส้นเลือดเส้นประสาทซึ่งไม่ได้ทับนะพิงเฉยๆพอพิงเส้นเลือดพิงเส้นประสาทปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นเกิดการปวดระคายเคืองนะฮะ เกิดอาการชาเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงไม่สะดวกเลือดจะไปติดเป็นขอดนะตึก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 คราวนี้เลือดไปติดเป็นขอดปุ๊บก็จะมีอาการชาที่ฝ่าเท้าเพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดลักษณะนี้รักษาง่ายเพราะมันออกมามิลเดียวเนี่ยนะคุณจะทำการ action ที่โรงพยาบาลเครื่องดึงหลังหรือคุณจะไปบำบัดกับหมอหรือพยาบาลนะฮะมันก็จะหายง่ายขึ้นนะครับมันจะหายง่ายขึ้นเพราะว่ามันออกมาแค่มิลเดียวนะฮะแต่ในขณะเดียวกันคุณจะต้องไม่ทำอะไรที่มันทำให้เป็นง่ายขึ้นด้วยนะเช่นการกระแทกการนั่งนานยืนนานเนี่ยคุณจะต้องหยุดด้วยนะครับอันนี้ในกรณีที่มันออกมามิลเดียวนะ ในกรณีของผมมันหนักมันไม่ได้ออกมามิลเดียวครับมันออกไปทั้งยวงนะครับบึด ออกไปอย่างนี้เลยฮะทั้งยวงนะฮะเวลาทำเอ็กซเรย์หรือฟิล์ม MRI เนี่ยก็จะเห็นว่ากระดูกนั้นชิดติดกันเลยครับไม่เห็นหมอนรองกระดูกแล้วนะฮะ อันนี้หนักแล้วนะฮะเพราะว่ามันกลับไปไม่ได้แล้วนะฮะมันติดกระดูกชิดกันมันกลับไปไม่ได้แล้วหมอนรองกระดูกนะครับมันก็เลยไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทคำว่าทับคือทับเลยฮะพอทับปุ๊บอันนี้ชัดเจนนะเลือดไม่ไปเลี้ยงขาละเลือดตันละ ไปเลี้ยงน้อยมากละขาก็จะเล็กแล้วก็ลีบลงแล้วก็ชาอย่างทรมานนะครับทับเส้นประสาทแบบเต็มที่ก็จะปวดทรมานมากกว่าคนที่ไปพิงนะจะปวดแบบโอ้โหเอาเหอะ ไม่เคยปวดมาก่อนเอางี้ท่านผู้ชมลองนึกคำว่าปวดฟัน ปวดฟันนั่นแหละอาการเดียวกันแต่คุณไม่ได้ปวดที่ฟันคุณปวดที่หลังและล้าวลงขาอย่างทรมานเหมือนใครมาบิดขาให้ขาดเหมือนใครมาบิดเอวให้ขาดเหมือนกับปวดฟันแต่ย้ายมาที่เอวและขานั่นแหละคืออาการนั้นแหละครับโคตรทรมานเลยนะครับ คราวนี้วิธีรักษาจะทำยังไงล่ะ เราก็จะทำอย่างนี้นะท่านผู้ชมเราจะต้องเอาหมอนรองกระดูกเนี่ยที่มันทับเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ยนะครับกลับมาไว้ในเบ้ามันให้ได้นะฮะฟังไม่ผิดเราจะต้องเอามันกลับมาให้ได้ครับด้วยการยืดกระดูกออกครับในเมื่อกระดูกมันชิดติดกันแล้วเนี่ยมันกลับไม่ได้ใช่ไหมเราต้องยืดออกครับกรึบ แล้วมันก็จะกลับเข้ามาครับเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นวุ้นมันมีรากใยติดอยู่มันไหลกลับมาได้ครับหลายคนทำสำเร็จแล้วก็หายหลายคนทำไม่สำเร็จแต่ก็ใช้ชีวิตได้ 80-90% เพราะว่ายังไม่สำเร็จนั่นเองนะถ้าทำสำเร็จเมื่อไหร่ก็หายนะครับเอาละทำอย่างไรนะฮะทำอย่างไรให้มันกลับมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะว่าทำอย่างไรนะครับแต่ท่านผู้ชมจะต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้หมอนรองกระดูกตัวนี้มันไหลออกไปเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆก็ไหลไปเองนะครับที่มันไหลออกไปก็เพราะว่าตัวเรานี่แหละเป็นคนทำให้มันไหลเพราะฉะนั้นฟังตรงนี้ให้ชัดเจนนะฟังให้ดีๆนะว่า เราทำอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะอันตรายมากมันเป็นภัยเงียบนะครับ เรายืนนานเกินไปครับเรานั่งนานเกินไปเรายกของหนักบ่อยๆเกินไปหนักแค่ไหนครึ่งโลพอแล้วนะครึ่งโลเนี่ยคุณยกบ่อยๆผิดท่านะบ่อยๆคุณก็เป็นแล้วนะครับ แล้วก็เรามักจะเกิด อะไรที่แบบกระแทกมากเกินไปครับเช่นคุณ ออกกำลังกายผิดวิธีเช่นคุณไป เตะตะกร้ออย่างเงี้ยกระโดดตบกระโดดตบกระโดดเตะนะฮะ หรือคุณไปวิ่งมากๆกระแทกปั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 กเงี้ยโอกาสที่จะซวยเป็นมันก็มีนะครับส่วนคนที่นั่งนานยืนนานเนี่ย คุณนั่งหรือยืนนะวันละประมาณ3ชั่วโมงขึ้นไปนะยิ่งถ้าเกิดบางคน8ชั่วโมงไปเลยนะต่อวันนะแล้วติดต่อไประยะเวลาสัก5ปีถึง10ปีเนี่ย คุณเป็นอยู่แล้วนะครับเป็นมากเป็นน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นมากเป็นน้อยแล้วแต่นะครับแต่คุณเป็นแน่ๆคุณจะต้องมีอาการที่ผมบอกอย่างแน่นอนนะครับ ก็ไปดูนะว่าคุณนั่งนานเกินไปไหมยืนนานเกินไปไหมก้มยกของหนักเกินไปไหมนะทุกๆวันนะสัมมาอาชีพของพวกคุณนะมันตรงกับที่ผมพูดไหมนะเช่น ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างขับแท็กซี่เนี่ยอันนี้เจอเยอะอันนี้เยอะมากเลยนะครับ แม่ค้าตามตลาดนัดขายของตามตลาดนัดยืนนานนั่งนานนี่เจอเยอะนะครับพนักงานออฟฟิศนี่โคตรเยอะเหมือนกันนะครับเยอะจริงๆนะฮะ แล้วก็ชาวสวนเนี่ยโอ้โหอันนี้เยอะมากนะชาวสวนยางนะครับเพราะว่า จะต้องก้มไปกรีดยางไงก้มหลังค่อมกรีดยางแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็เดินไปไกลนะอันนี้ เป็นเยอะนะครับอ่ะก็มีหลายๆอาชีพลองไปดูกันนะครับว่าท่านตรงกับที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ คราวนี้ครบกระบวนการละ เป็นเพราะอะไรถึงเป็นใช่ไหมนั่งนานยืนนานยกของหนัก เป็นเพราะอะไรรู้แล้วแล้วทำไมมันถึงเป็นจุดต้นตอมันนะก็คือหมอนรองกระดูก ไปทับเส้นเลือดประสาทอันนี้เข้าใจแล้วเนาะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจนะฉันปวดขาฉันปวดก้นใช่ไหม ฉันปวดหลังทำไงไปนวดขานะไปนวดก้นอันนี้นวดขานวดก้นมันก็บรรเทาได้แต่ไม่ได้หายหรอกนะมันทำให้เรารู้สึกดี หลังไปเหยียบอันนี้จบเลยนะครับใครที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยแล้วไปเหยียบไปดัดหลังนะครับโดยที่คนคนนั้นเขาไม่รู้นะแล้วเขาทำให้เรานะ เดี้ยงนะครับคุณจะดีตอนทำนะเหยียบทุบตอกดัดอะไรพวกนี้ที่หลังนะบริเวณหลังนะ แล้วเวลาคุณทำในตอนนั้นนะคุณจะรู้สึกดีมากเลยคุณรู้สึกเลยว่าเฮ้ยดีมากเลยฉันรู้สึกดีประมาณ2วันนะคุณจะรู้สึกว่าโอ๊ยสบายจังเลยอะแต่หลังจากนั้นผ่านไปสักอาทิตย์นึงครับมันจะทรุดหนักเพราะอะไรเพราะหมอนรองกระดูกมันจะปิ้นออกไปอีกนะเพราะว่าเขาไม่รู้คนที่เขาทำให้เขามองไม่เห็นเขาไม่สามารถมีตาและสแกนลงไปแล้วเห็นว่ามันตรงไหนเป็นนะเขาก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตามวิชาชีพของเขานะจะไปโทษเขาก็ไม่ได้นะครับเพราะเราก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้ก็ผสมลงกันไปก็แย่ไปหมดนะครับก็ห้ามนะเพราะผมเป็นมาแล้วนะหลายๆท่านก็เป็นมาแล้วครับไปเหยียบหลังไปดัดไปตอกไปทุบพวกนี้นะหนักกว่าเดิมนะครับอันนี้หลายๆท่านลงคอมเมนต์กันเยอะแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ข้อห้าม ไม่ต้องเอาข้อห้ามรักษาเลยดีกว่าเดี๋ยวข้อห้ามที่หลังเนาะวิธีรักษานะนาทีที่เท่าไหร่อะ นาทีที่10นะฮะพูดมา10นาทีแล้วนี่คือวิธีรักษาครับอย่างที่ผมบอกนะครับยืดกระดูกสันหลังออกกรึบเพื่อให้หมอนรองกระดูกกลับต้องให้ดังนะให้กระดูกสันหลังเราเนี่ยดังกรึบให้ได้มันเป็นการยืดกระดูกสันหลังนะฮะผมจะทำให้ดูนะบัดนี้จับตาดูให้ดีนะครับสำคัญโคตรๆฟังให้จบแล้วค่อยทำฟังให้จบแล้วค่อยทำนะฮะ เรา <coughs> จะทำแบบนี้ครับ ใช้มือเรานะเอานิ้วชี้ติดกันแบบนี้ แล้วหันปลายนิ้วเข้าหากันเห็นไหมหันปลายนิ้วเข้าหากันอย่าหันออกนะหันเข้านะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาครับโดยให้สันแม่มือเนี่ยนะครับ สองข้างเลยนะสันแม่มือนะนี่นะฮะไว้ที่ขอบเกงในครับขอบกางเกงในหรือง่ามขานั่นเองนะครับ จากนั้นใช้อุ้งมือนะฮะสองข้างดันนะฮะอ้าขา 45 องศาให้มั่นคงนะครับเอา สันแม่มือไว้ที่ขอบเกงในอุ้งมือดันหน้าขานะครับจากนั้นให้ท่านผู้ชมย่อเข่าลงไปครับย่ออย่างเงี้ยแล้วดันแขนสองข้างให้ตรงแบบผมนี้ซึ่งมันจะยากมากตอนดันแขนสองข้างไม่ต้องตกใจเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไงให้ตรงเหมือนผมนะแรกๆทำจะไม่ตรงฮะ พอย่อเข่าปุ๊บมันจะดันละจะเริ่มเสียวหลังละจะเริ่มแบบเสียวร้อนเผาไปที่ก้นกกและหลังนะครับแล้วก็เข่าด้วยคราวนี้เราย่ออย่างนี้อยู่ใช่ไหมให้เราก้มไปข้างหน้าและเข่าตึงครับ นี่ฮะก้มไปข้างหน้าเข่าตึงจะเริ่มรู้สึกร้อนเผาแล้วก็ตึงที่หลังละ คราวนี้เราก็โยกครับ30 ครั้งนะครับโยกแบบนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เวลาโยกเนี่ยให้ผลักแขนไปข้างหลังด้วยนะครับโยกก็ผลักโยกก็ผลักเพื่ออะไรเพื่อที่จะดึงกระดูกสันหลังให้ยืดออกจากกันครับกรึบถ้าท่านผู้ชมทำแล้วกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวมีเสียงดังกรึบเนี่ย โอกาสหายสูงมากเพราะอะไรรู้ไหมครับกระดูกสันหลังมันจะแยกออกจากกันนี้ครับกรึบ มันก็จะย้อนกลับครับหมอนรองกระดูกแต่ถ้าเกิดใครทำแล้วมีเสียงดังแค่กึกเดียว กึก มันอาจจะไม่ใช่ข้อที่เป็น มันก็เลยยังไม่หายแต่ถ้าใครโชคดีดังกึกเดียวแล้วโดนข้อเป็นพอดีเลยครับกึกมันก็ย้อนกลับหายนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ ดูอีกทีนะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะเอานิ้วชิดติดกัน สันในมือทั้งสองข้างนะครับเนี่ยสันหัวแม่มือเนี่ยไว้ที่ขอบเกงในหรือง่ามขานะครับ นิ้วหันเข้าหากันนะฮะ แล้วก็เอาอุ้งมือดันหน้าขาไว้ย่อเข่าลงไปดันแขนสองข้างให้ตรงแล้วก็ก้มเข่าตึงนะครับโยก30 ครั้งนะครับ นับไปครับ1 2 3 4 5นับไปไงครบ30 ครั้งนะครับทำตอนเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะฮะ4เวลาได้จะดีมากนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันได้ยินเสียงกระดูกสันหลังแรกๆทำเบาๆก่อนนะครับพอเก่งแล้วก็โยกเข้าไปแรงๆนะครับเวลาทำจะมีอาการเจ็บปวดมากนะให้อดทนไว้นะครับอย่ากั้นลมหายใจ นะฮะสำคัญที่สุดคือคุณอย่ากั้นลมหายใจเด็ดขาดเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเพราะอะไรนะฮะ พอโยกอย่างนี้เสร็จปุ๊บเวลาจะลุกขึ้นนะครับให้ท่านผู้ชมย่อเข่ากลับเข้าสู่ท่าเดิมเห็นไหม ย่อเข่ากลับเข้าสู่ท่าเดิมแล้วก็ดันตัวเองขึ้นครับ อย่างนี้นะฮะ ฟังให้จบดูให้จบแล้วค่อยทำนะอย่าอุตริทำก่อนนะครับฟังให้จบนะฮะ <coughs> คราวนี้การทำท่านี้จะมี3ข้อที่คุณต้องทำตามให้ได้นะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าทำยังไงบ้างนะครับข้อที่1คุณจะต้องทำให้แขนตรงให้ได้ข้อที่1แขนต้องตรงนะครับ ฟังให้ดีนะข้อที่1แขนต้องตรงเพราะหลายๆท่านเวลาทำท่าผมเนี่ยแขนจะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเวลาก้มไปแขนก็จะงอเอาเข้าไปไม่ได้หลายคนก็บอกว่าแขนฉันยาวเกินไปหรือเปล่าทำไมเอาเข้าไปไม่ได้ ไม่ต้องกลัวครับแรกๆผมก็เอาเข้าไม่ได้เหมือนกันนะฮะแต่ผมก็ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับโฟกัสแขนไปเรื่อยๆนะครับก็คือเพ่งไปที่แขนนะให้ตรงให้ตรงให้ตรงแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรอบละ30 ครั้งถ้าทำไม่ไหวก็รอบละ15 ครั้งก็ได้นะครับ ทำไปเรื่อยๆครับพอครบ1เดือนเมื่อไหร่แขนมันจะตรงเองฮะแรกๆผมก็ไม่ตรงนะฮะผมก็ฝึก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 ไปเรื่อยๆบางคนอาจจะนานหน่อยอาจจะ2เดือนนะกว่าแขนจะตรงแต่ต้องฝึกทุกวันนะเช้าวันเย็นก่อนนอนซึ่งมันจะทำให้เจ็บ คุณทำท่าผมเนี่ยผมบอกก่อนนะ1เดือนแรกเนี่ยมันจะเจ็บมากเจ็บโคตรๆเจ็บหลายจุดเจ็บทั้งหัวไหล่เจ็บทั้งหน้าอกเจ็บทั้งเข่าเจ็บทั้งเอ็นร้อยหวายนะครับเจ็บไปหมดเลยนะครับแล้วบางคนก็มีไข้แทรกเข้ามาด้วยนะครับมีไข้แทรกเข้ามาเพราะปวดจัดเลยเกร็งเลยกั้นซึ่งมันเป็นข้อที่2เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับเพราะฉะนั้น1เดือนแรก เจ็บทุกคน นึกถึงตอนที่เราไปวิ่งรอบสนามในวันแรกสัก5รอบกลับมาบ้านเป็นไงระบมนั่นแหละเหมือนกันครับเพราะคุณไม่เคยทำท่านี้มาก่อนเพราะฉะนั้นการกดจุดการดึงการดันท่าของผมเนี่ยมันจะทำให้คุณอักเสบก่อนในเดือนแรกคุณจะต้องอดทนให้ได้นะกับการเจ็บปวดครั้งนั้นนะครับอ่ะข้อที่1คุณเข้าใจแล้วนะแขนต้องตรงฝึกยังไงอย่างที่ผมบอกนะครับเช้าเย็นก่อนนอน1เดือนแขนจะตรงนะข้อที่2จำให้ดีนะครับอย่ากั้นลมหายใจหรืออย่าเกร็งตัวนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ อย่ากั้นลมหายใจหรืออย่าเกร็งตัวไม่งั้นคุณจะเป็นไข้คุณจะหน้ามืดเวลาทำนะฮะเวลาคุณทำท่าผมอะ แล้วคุณก็ทำอย่างเงี้ยนะฮะแขนตรงแล้วนะแต่คุณจะต้องฝึกด้วยว่าอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ไม่กั้นลมหายใจอย่าเกร็งทำปล่อยลมหายใจยาวๆสูดลมหายใจยาวๆแล้วก็ทำ สูดลมหายใจลึกนะ <coughs> แล้วก็ทำนะฮะหายใจลึกๆนะครับผ่อนยาวๆนะครับ แล้วก็โยกไปข้อที่2นะอย่าเกร็งอย่ากั้นเหตุที่ไม่ให้เกร็งไม่ให้กั้นเพราะอะไรสมมติผมจะดึงกระดูกให้มันดังกึกนะแต่ผมเกร็งไว้อะ มันจะดังไหมไม่ดังนะเพราะว่าผมเกร็งและมนุษย์เราเนี่ยมันก็มักจะเกร็งเวลาเจ็บมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อะถ้าคุณเจ็บตัวเมื่อไหร่คุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเองร่างกายมันจะบอกเลยว่าให้คุณเกร็งไว้นะครับรับแรงปะทะรับแรงทุกอย่างก็เลยเกร็งพอเกร็งเกิดอะไรขึ้นไม่หายใจครับมันเกร็งไว้คราวนี้ลมหายใจไม่เดินลมปราณในตัวคุณมันก็หยุดนะฮะคราวนี้คุณก็จะมีอาการหน้ามืดละอาจจะเป็นไข้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเกร็งอย่ากั้นนะ ผมจะไม่เกร็งไม่กั้นแล้วนะแล้วผมจะดึงนิ้วดูนะ ได้ยินไหม นี่ไม่เกร็งไม่กั้นนะมันดังเลยเห็นไหมเพราะอะไรเพราะเราไม่เกร็งไม่กั้นเพราะฉะนั้นข้อ2ห้ามเกร็งห้ามกั้นนะครับ2ข้อนะข้อสุดท้ายครับ ให้ทำแรงๆ ให้ทำแรงๆข้อสุดท้ายนะครับ แต่คุณจะต้องมั่นใจแล้วว่าข้อ1ข้อ2คุณผ่านแล้วคือ1คุณแขนตรงเรียบร้อยแล้ว2คุณไม่กั้นลมหายใจแล้วคุณถึงจะทำข้อ3ได้ก็คือทำแรงๆทำแรงๆแบบไหนทำแบบเมื่อกี้นี่แหละครับแต่เพิ่มน้ำหนักเข้าไปให้แรงที่สุดนะครับผลักแขนไปข้างหลังให้แรงที่สุดโยกให้แรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้นะครับไม่ต้องกลัวเจ็บอีกแล้วนะครับเพราะว่า คุณไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับคุณรักษามาทั่วสารทิศบนแผ่นดินไทยคุณไปมาหมดจนคุณจะหมดตัวอยู่แล้วนะเงินทองก็ไม่เหลือกินยาทีเนี่ยครั้งหนึ่งเป็นร้อยๆบาทต่อวันนะครับคุณไม่มีเงินที่จะกินยาแล้วนะแล้วคนที่มีเงินกินยาก็ไม่ไหวกับการจะกินยาแล้วมันปวดท้องเหลือเกินมันอาจจะส่งผลให้คุณเป็นโรคไตหรือเป็นโรคกระเพาะอะไรตามมาหนักหนานะครับแต่ถ้าคุณทำท่าผมแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องกินยาแล้วนะฮะคุณไม่ต้องกินยาแล้วคุณสามารถที่จะบำบัดตัวเองแล้วก็รักษาตัวเองจนคุณดีขึ้นแล้วก็หายเลยนะครับอ่ะคราวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ3ข้อนะฮะ1อะไรแขนต้องตรง2อย่ากั้นลมหายใจ3ให้ทำแรงๆคือไอ้การทำแรงๆคุณต้องมั่นใจก่อนที่ผมบอกนะแขนตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้วคุณก็ทำแรงๆซึ่งเอาไว้ทำในเดือนที่2ที่3ข้อ3นี่นะเพราะคุณมั่นใจแล้วไงคุณฝึกมาประมาณ 2-3 เดือนละเอ้ยฉันแน่นอนละฉันแขนตรงฉันไม่กั้นเลยเว้ยฉันจะเพิ่มน้ำหนักในการทำแล้วก็เอาไว้ทำในเดือนที่2ที่3นะครับถ้าคุณทำตามกระบวนการของผม3ข้อเนี่ยยังไงคุณก็ดีขึ้นนะครับยังไงคุณก็เลิกกินยายังไงคุณก็ทำงานประจำเนี่ยได้ละ 80-90% ถึงคุณจะยังไม่หายดีนะก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะระยะเวลาไม่ต้องไปสนใจคุณรู้วิธีรักษาแล้วคุณโชคดีแล้วคุณก็ทำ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 ไปนะครับจนกระทั่งมันมีเสียงกระดูกสันหลังลั่นมันจะลั่นคุณจะได้ยินคนเดียวนะฮะ ถ้ามันดันกึกเดียวมันก็ยังส่งสัญญาณที่ดีแล้วว่ามันดังบ้างนะครับแล้วถ้าใครดังรัวๆอย่างที่ผมบอกได้ก็ลืมๆนะ โอ้คุณหายแน่ๆคุณหายแน่ๆนะครับคุณหาย 100% นะครับ ผมก็อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมว่า ถ้าคุณไม่มีกำลังใจเลยในการรักษาตัวเองอ่ะคุณไม่รู้จะทำยังไงคนใกล้ตัวก็ไม่เข้าใจคุณนะคุณดูผมคุณดูวิดีโอผมคุณดูคลิปผมแล้วคุณก็มีกำลังใจนะครับถ้าคุณดูคลิปแล้วคุณยังไม่มีกำลังใจอีกคุณอ่านคอมเมนต์ใต้ คลิปนะฮะแต่ละคอมเมนต์ที่อยู่ใต้คลิปผมเนี่ยมันคือคอมเมนต์ที่สร้างกำลังใจให้คุณเป็นอย่างดีนะฮะเพราะเขาเหล่านี้เขามีน้ำใจนะคนที่ทำแล้วดีทำแล้วหายเขาก็มาลงคอมเมนต์ให้คุณอ่านเลยอ่านซ้ำๆนะครับอ่านเรื่อยๆคุณจะเห็นว่าคนที่นำไปทำเนี่ยเขาดีขึ้นเขาหายมันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องหายเหมือนเขาให้ได้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะที่เป็นอยู่นะสู้ๆถึงคุณจะยังไม่หายในตอนนี้นะครับในที่สุดคุณก็จะหายถ้าคุณทำบ่อยๆคุณลองสังเกตตัวคุณดูซิว่าคุณทำท่าผมมาประมาณ3เดือน4เดือน5เดือนแล้วเนี่ยมันไม่หายนะแล้วคุณดีขึ้นไหม คุณดีขึ้นไหมคุณต้องกินยาอีกไหมคุณต้อง หยุดนอนไม่ทำงานอีกไหมทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดคุณก็เริ่มดีขึ้นใช่ไหมนั่นแหละมันบอกสัญญาณแล้วว่ามันดีขึ้นแต่มันอาจจะยังไม่หายนะครับก็ค่อยๆ ทำไปเรื่อยนะครับไม่ต้องไปกังวลใจนะฮะ สำหรับรายการของผมเนี่ยมันก็เป็นรายการบ้านๆนะท่านผู้ชมนะครับถ่ายก็ถ่ายแบบบ้านๆเนี่ยแหละครับพูดก็พูดแบบบ้านๆถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ารายการผมเนี่ยมันดีมันมีคุณค่าต่อสังคมนะครับก็สามารถที่จะโดเนทมาเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปก็หมายเลขบัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มนะครับ5 บาท 10 บาทแล้วแต่ท่านนะครับก็ไม่ได้อะไรกันเนาะเพื่อที่จะนำเงินเหล่านี้มาพัฒนาช่องนะพัฒนาตัวผมให้ทำคลิปได้ยาวนานอีกต่อไปนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะที่ทำท่าผมอยู่นะครับคุณต้องหายแน่นอนคุณต้องดีขึ้นแน่นอนเพียงแค่คุณนั้นอย่าขี้เกียจทำขยันทำทำบ่อยๆนะครับไม่ต้องไปสนใจใครนะครับ คำถามก็เยอะนะครับบางคนก็ถามว่ากินยาได้ไหมจ่าผมทำท่าจ่าเนี่ยผมกินยาควบคู่ไปได้ไหมผมไปทำท่ากายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลด้วยได้ไหมแล้วก็ทำท่าจ่าไปด้วยเนี่ยได้ไหมได้สิครับได้เลยนะครับแต่ในที่สุดคุณก็จะรู้เองว่าการที่คุณไปกินยาที่ทำกายภาพบำบัดนั้นน่ะมันก็จะลดน้อยถอยไปคุณจะทำแต่ท่าผมนะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลแล้วเว้ยฉันไม่ต้องกินยาแล้วเว้ยทำแต่ท่าจ่ามันก็ดีขึ้นดีขึ้นอันนี้เดี๋ยวมันจะบอกคุณเองโดยที่ผมไม่ต้องพูดก็ได้นะครับคุณจะรู้สึกเองนะครับอ้าวคำถามต่อไปนะฮะดิฉันเนี่ย ท้องอยู่อ่ะดิฉันทำได้ไหมอ่ะดิฉันท้องอยู่อ่ะประมาณ5 เดือนแล้วเนี่ยโอ้โห คือการท้องเนี่ยมันก็น้ำหนักท้องมันเยอะนะครับมันก็จะทำให้เราก้มไปมากน้ำหนักมันจะดันไปอย่างเงี้ยทำให้ไอ้โรคนี้นะครับผมบอกก่อนนะท่านผู้ชมหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยหมอทุกคนจะสั่งห้ามเลยห้ามก้ม ห้ามก้มซึ่งคนท้องอ่ะเขาก็จะก้มเพราะว่ามันหนักท้องนะครับมันก็จะส่งผลให้เขานั้นปวดมากขึ้นคนที่ท้องนะที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นอยู่ด้วยนะถือว่าคุณนั้นเผชิญชะตากรรมที่แย่หน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ คลอดก่อน คลอดก่อนเนาะคุณคลอดเสร็จแล้วคุณค่อยทำนะพักฟื้นสักพักแล้วคุณค่อยทำผมคิดว่า คุณต้องหายแน่นอนนะคุณต้องดีขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ท้องอยู่อย่าเพิ่งทำนะครับอย่าเพิ่งทำนะโอเคเนาะคำถามต่อไปครับ ดิฉันผ่าตัดมาแล้วดิฉันทำได้ไหม คำถามโคตรดีนะฮะเป็นคำถามที่เจอบ่อยมากนะครับคนที่ผ่าตัดไปแล้วเพราะว่าไม่ได้เจอคลิปผมก่อนหน้านี้นะ ถ้าคุณมีเหล็กอยู่ข้างในนะคุณผ่าตัดแล้วใช่ไหมแล้วคุณมีเหล็กอยู่ข้างในนะ ห้ามทำห้ามทำนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเหล็กมันจะหลุดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณห้ามทำนะครับแต่ในกรณีที่ผ่าตัดแล้วไม่มีเหล็กอยู่ข้างในนะครับอันนี้ทำได้นะครับผ่าตัดเรียบร้อยไม่มีเหล็กอยู่ข้างในเลยจ้า คุณทำได้แต่คุณจะต้องสมานแผลก่อนนะใช้ระยะเวลาประมาณสัก6 เดือนถึง1 ปีให้แผลมันหายสนิทคุณถึงค่อยทำท่าผมนะโอเคไหมอ่ะต่อไปคำถามต่อไปคืออะไรดี <coughs> เท่าที่ผม เจอนะคำถามหลายๆคำถามมันก็เยอะนะครับเช่นดิฉันเป็นเบาหวานและความดันดิฉันทำท่าของจ่าได้ไหม แม่ความดันเบาหวานผมไม่เคยเป็นนะแต่ คนที่คอมเมนต์น่ะเขาเอาไปลองทำเขาบอกว่าทำได้นะครับดีขึ้นนะครับดีขึ้นแต่จะต้องควบคุมระบบการหายใจให้ดีนะครับเช่นคุณจะต้องไม่กั้นลมหายใจคุณต้องหายใจยาวๆคุณถึงจะทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากเนาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานความดันนะฮะแล้วเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นอยู่นะก็ ต้องดูคอมเมนต์นี้เอาเป็นหลักนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับคำถามต่อไปก็คือ ดิฉันทำมานานแล้วนะหลายเดือนมากเลยนะดิฉันทำมาประมาณ8 เดือนละใกล้จะครบปีแล้วเนี่ยดิฉันยังไม่หายเลยอาจารย์มีข้อแนะนำไหมคำถามนี้ก็ดีมากนะครับดีมากคนที่ทำแล้วยังไม่หายเลยนะครับทำมาหลายเดือนมากแล้วนะครับลองสังเกตตัวเองดูหน่อย ลองสังเกตตัวเองดูหน่อยนะครับว่า1เราทำถูกต้องตามที่ผมบอกไหมนะครับลองสังเกตดูถ้าคุณสังเกตตรงนี้โอเคทำถูกต้องตามที่จ่าบอกเลยแต่ก็ยังไม่หายดีงั้นคุณลองสังเกตตัวคุณอีกต่อไปว่าคุณทำงานประจำอะไรนะครับงานที่คุณทำอยู่นะงานอะไรมันส่งผลให้คุณเป็นมากขึ้นไหมเช่นคุณนั่งนานไหมคุณยืนนานไหมคุณยกของหนักบ่อยไหมซึ่งมันเป็นอาชีพที่หลบเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมแล้วคุณต้องไปทำแล้วคุณก็รักษาไปด้วยอันนี้จะส่งผลให้คุณหายช้าแต่ถามว่าหายไหมหายครับแต่มันหายช้ามันหายช้านะครับเพราะว่าคุณยังต้องไปทำงานประจำนั้นอยู่โอเคไหมนี่ตอบแบบเคลียร์ๆนะครับอ้าวคำถามต่อไปนะครับ ดิฉันหายแล้วนะทำท่าจ่าหายเรียบร้อยแล้วว่าดิฉันต้องทำต่อไหมท่านี้อันนี้คำถามดีมากเลยนะก็คือท่านผู้ชมทำแล้วหายแล้วใช่ไหม ผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมทำอาทิตย์ละ2 ครั้ง เพื่อกันลืมนะฮะเพราะหลายๆคนหายไปแล้วปุ๊บเลิกทำเลยฮะเลิกทำ ปรากฏว่าตัวเองไป ทำอะไรผิดท่าอีกแล้วเช่นดันไปยกของหนักผิดท่าดันไปเล่นกีฬาเช่น ฟุตบอลตะกร้อแล้วกลับมาเป็นอีกคราวนี้หนักเลยเพราะว่าลืมท่าทำคำว่าลืมหมายความว่า ความรู้สึก สัมผัสแล้วก็จังหวะเหลี่ยมมันลืมไปหมดไงมันก็เลยต้องมาฝึกใหม่ครับท่านผู้ชมซึ่งมันก็จะยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝึกอาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับกันลืมนะกันลืมเพราะว่าไอ้โรคเนี้ย เป็นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่ารักษาท่าผมแล้วมันจะหายขาดไปตลอดชีวิตนะมันจะกลับมาได้ถ้าเกิดท่านผู้ชมยังทำอะไรผิดท่าผิดทางหรือว่าทำอะไรที่ทำให้มันเป็นเช่นยืนนานนั่งนานยกของหนักเกิดการกระแทกนี่นะเนี่ยมันกลับมาเป็นได้นะครับตรงนี้สำคัญนะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับอ่ะ ก่อนจะจากกันไปนะฮะท่านผู้ชม <coughs> ท่านผู้ชม คนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยนะครับจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งกว่าคนปกตินะครับเพราะว่าเราทรมานมากกว่าคนปกติที่เขาไม่รู้เรื่องนะครับแต่ภายนอกมันดูเหมือนไม่เป็นไรนะแต่ภายในเนี่ยโอ้โห มันย่ำแย่มากเลยนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งด้วยนะครับก็ฝากกันไว้นะว่าคุณอย่าเพิ่งไปถอดใจอย่าเพิ่งไปท้อใจรักษายังไงก็ไม่หายทีนะคุณอย่าเพิ่งไปทำอย่าเพิ่งไปถอดใจนะครับคุณรักษาไปเรื่อยเดี๋ยวคุณก็จะดีขึ้นนะเชื่อผมนะ <coughs> ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านนะที่ติดตามชมมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเนาะคนติดตามนี่130,000จะ140,000เลยนะจากคนติดตามแค่หลักร้อยหลักพันนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่สนใจรายการผมนะฮะอย่าลืมนะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะกดติดตามนะครับ คือสิ่งเหล่านี้ที่ผมให้ท่านผู้ชมทำนะไลค์กดแชร์ไปกดติดตามเพื่ออะไรก็เพื่อให้ช่องของผมเนี่ยมันมีผู้ติดตามเยอะคราวนี้พอมีผู้ติดตามเยอะปุ๊บเนี่ยไอคลิปวิดีโอตัวนี้มันจะกดหาง่ายขึ้นนะครับท่านผู้ชมแค่กดคำว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วนะฮะคนที่เขาเป็นอยู่เขาก็มีโอกาสที่จะกดเจอได้ง่ายขึ้นเพราะว่าถ้ามีคนติดตามมากๆขึ้นมันก็การันตีว่าคลิปของเรานั้นเนี่ยมันมีคุณภาพจริงๆนะครับมีคนติดตามเยอะคนที่เขา มืดแปดทิศมิดแปดด้านไม่รู้จะหาวิธีรักษายังไงหา ข้อมูลไม่เจอเนี่ยเขาพิมพ์เจอปุ๊บโอ้โหเขาก็ดีใจมากนะครับก็ที่ได้เจอคลิปผมก็เป็นบุญด้วยกันเนาะท่านผู้ชมก็ได้บุญไปผมก็ได้บุญด้วยนะครับก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับขอให้ทุกคนนั้นหายอย่างเร็ววันนะครับสู้นะครับอย่าไปถอดใจนะฮะวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะโอกาสหน้าจะเป็นเรื่องหมอนรองกระดูกคอทับเส้นใครที่เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นอยู่นะครับดูคลิปหน้านะโคตรมีประโยชน์แล้วก็หายด้วยจริงๆนะครับ ปวดคอนะฮะล้าวลงแขนใต้รักแร้ชาฝ่ามือหนักสุดมีอาการมึนหัวปวดเบ้าตาอย่างรุนแรงนะครับ ทำงานไม่ได้โคตรทรมานพอๆกับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนี่แหละนะครับดูคลิปหน้าผมจะมาสอนว่าทำยังไงให้หายวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ